เอาละครับ สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ คุณกำลังรับชมคุณแพนด้าทีวีนะครับ วันนี้ วันนี้คือว่า Minecraft เนี่ยครับ คือมันเป็นของฝรั่งอะแล้วทีนี้ผมได้ลิงก์มาใช่ไหมล่ะ ทีนี้ผมได้ลิงก์มาจะโมช้าอยู่ใดครับ เป็นของ สิบสามจุดศูนย์ นี่ครับ มัวช้าใหญ่ล่ะ โอ้ ใจสั่น แต่เป็นของเบต้าอยู่นะ เป็นเบต้าหนึ่ง นะครับ ซึ่งใน Play Store แม่งก็ยังเป็น สิบสองจุดสาม เลย โอเค สำหรับ Minecraft เวอร์ชันนี้นะครับ สิบสามจุดศูนย์สามศูนย์ เนี่ย เป็นเวอร์ชันที่มีการเพิ่มหินแดงเข้ามาแล้วนะครับ แต่เป็นหินแดงที่ค่อนข้างที่จะแบบว่า ขาดนิดนึง นะครับ นี่ เข้ามาเป็นอย่างนี้นะ กดไปที่เพจดู นะครับ ดู อืม โอเค นะครับ นี่ สิ่งที่เพิ่มมา ก็มี หนังกระต่ายครับ เพิ่มมาเนื้อกระต่าย ที่เพิ่มมานะ ที่ผมเห็นอยู่ แล้วก็อันนี้ที่เพิ่มมา แล้วก็อันนี้ โอเค อันนี้มีแล้วนะ โอเค แล้วก็ ส่วนของบล็อก ก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ก็หินแดงครับ ตอนแรกมันไม่สามารถวางได้ แต่ตอนนี้วาง วางได้แล้ว อ่า แล้วก็ ที เอ็ม ที แล้วก็รางรถไฟ จำนวนหนึ่งนะครับ ตรงมา ก็จะมีนี่แล้ว เป็นกับระเบิดแล้วก็คันโยก เนี่ย โอเค ของ ของ โอ้ ครับ ของก็เพิ่มมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ นะครับ เวอร์ชันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดี ในรูปแบบหนึ่ง นะครับ ผมก็ ถ้าใครสนใจนะครับ ผมก็ทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าเรามารีวิวกัน แค่นี้เราเอามาแจกลิงก์เฉยๆ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้